แนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กประถมศึกษานะคะ โดยเป็นพฤติกรรมของเด็กประถมศึกษา เป็นผลลัพธ์มาจากพฤติกรรมด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมค่ะ ซึ่งเด็กวัยนี้นะคะ ยังมีช่วงที่มีสมาธิสั้น ต้องการโครงสร้างที่ชัดเจนค่ะ และตอบสนองต่อการเสริมแรงเชิงบวกได้ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงต้องมีความเข้าใจลักษณะของพฤติกรรมของเด็กจะช่วยให้ครูสามารถจัดการชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียนค่ะ ต่อมานะคะคือหลักการสำคัญของการจัดการชั้นเรียนของแนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กประถมศึกษาค่ะ โดยหนึ่งนะคะ เด็กสามารถเรียนรู้และปรับพฤติกรรมได้ผ่านการชี้แนะและการเสริมแรงค่ะ 2. ต้องการกฎกิจวัตรและความมั่นคงทางอารมณ์ค่ะ และ 3 นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับครูและเพื่อนมีผลต่อพฤติกรรมและการเรียนรู้ค่ะ 4. การเสริมแรงเชิงบวกและการติดตามพฤติกรรมอย่างเหมาะสม ช่วยพัฒนาเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ